ช่วงนี้หน้าร้อนอากาศก็ร้อนด้วยเช่นกันนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้านี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญพาคุณผู้ชมมาดูสำหรับสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาดีกันที่ทางแมคโครกับทางโลตัสนะครับจับมือพันธมิตรผนึกกำลังช่วยคนไทยคลายร้อนขนทัพเครื่องใช้ไฟฟ้าลดใหญ่รับเทศกาลสงกรานต์ทุกสาขาทั่วประเทศรายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมพร้อมกันนะครับ
หลังจากกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ โดยคาดการณ์ว่าอุณหภูมิปีนี้จะสูงกว่าปีที่แล้ว ส่งผลให้ความต้องการสินค้าคลายความร้อนอย่างเครื่องปรับอากาศและพัดลมเพิ่มสูงขึ้น ล่าสุดแมคโครและโลตัสร่วมกับพันธมิตรทางธุรกิจจัดโครงการแมคโครโลตัสลดยิ่งใหญ่ช่วยคนไทยคลายร้อนนำเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นสินค้าขายดีประจำฤดูกาลมาตอบสนองความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยการลดราคาพัดลมครั้งยิ่งใหญ่ให้ลูกค้าได้ซื้อสินค้าราคาดีรับเทศกาลสงกรานต์สำหรับแมคโครจัดโปรโมชั่นภายใต้ธีมโปรแรงรับลมร้อนโดยพัดลมถือเป็นสินค้าขายดีและเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งมีไฮไลท์คือพัดลมแบรนด์แอรี่ขนาด สิบสอง นิ้วและขนาด สิบหก นิ้วนอกจากนี้เมื่อซื้อเครื่องปรับอากาศหรือตู้แช่ครบ หนึ่งหมื่น บาทรับพัดลมชาร์ปขนาด สิบแปด นิ้วฟรีด้านโลตัสจัดโปรโมชั่น Summer Funver ซึ่งพัดลมเป็นไอเทมเด็ดที่สำคัญประจำฤดูกาลไม่แพ้กัน โดยขนาดที่ขายดีคือพัดลมขนาด สิบสอง นิ้วและ สิบหก นิ้วจากแบรนด์ครีโอซึ่งจัดโปรโมชั่นเน้นราคาประหยัดรวมถึงยังมีแบรนด์ชั้นนำอื่นๆที่นำสินค้ามาจัดราคาพิเศษอีกมากมายเพื่อสร้างทางเลือกให้ลูกค้า
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามาดูการเตรียมความพร้อมก่อนการเลือกตั้งกันค่ะ ทั้งเรื่องของการที่จะเตรียมเปิดเผยถึงกรณี